คิดว่า เราอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ เราอยากมีความสุข เราอยากมีเงินเยอะๆ เราอยากมีงานเยอะๆ และที่สำคัญเราก็อยากได้รับความรักดีๆจากใครสักคน จนกระทั่งวันหนึ่งเนาะแนทก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ตอนนั้นนะคะก็ยังไม่รู้จักพระเจ้า รู้จักพี่คนหนึ่งค่ะ เขาชื่อพี่เป็ก สิ่งที่เขาเคยบอกเราอะเราจำได้อยู่ในหัวใจก็คือ พระเจ้าอะมีจริงนะ จะสามารถช่วยน้องได้ถ้าน้องลองอธิษฐานดู เราก็เลยลองอธิษฐานดูค่ะ บอกพระเจ้า ถ้าพระเจ้ามีจริงอะลูกอยากรู้ว่าลูกอยู่ในชีวิตเนี้ยเพื่ออะไร ทำไมลูกถึงไม่เคยได้รับความรักจริงๆสักที ทำไมมีแต่คนทำร้ายลูก ลูกอยากรู้ว่าลูกอยู่ไปเพื่ออะไร ลูกไม่อยากอยู่แล้วเนี่ย ถ้าพระองค์มีจริงขอพระองค์เปิดเผยหน่อย แต่มันแปลกมากตรงจังหวะที่เรากำลังอธิษฐานเนี่ย เรารู้สึกว่าแบบมันไม่สามารถกั้นน้ำตาได้เลยอะมันหยุดน้ำตาไม่อยู่เลยอะมันแบบ มันร้องไห้ มันรู้สึกเหมือนแบบเรากำลังถูกใครสักคนรัก ก็เลยรู้ว่า พระเจ้าเป็นความรัก และพระองค์ก็สำแดงตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ว่าพระองค์อะรักเรามาตลอด แล้วก็อยากให้พี่น้องที่นี่ลองอธิษฐานกับพระเจ้าดูนะคะ ทุกคนจะได้พบกับความแสนดีของพระเจ้าเหมือนที่ชีวิตของแนทได้พบ พ่อแม่ของแนทที่ไม่เคยคุยกัน วันนี้พ่อแม่ก็กลับมาคุยกัน เป็นเพื่อนกัน จากพ่อที่เคยสุขภาพไม่ดี ติดเชื้อในกระแสเลือดเกือบตาย พระเจ้าก็เอาคุณพ่อกลับมาให้ ครอบครัวก็ครบบริบูรณ์ มีสามีที่น่ารัก แล้วก็มีลูกๆที่น่ารักมาก หนุนใจนะคะสำหรับใครที่กำลังมีปัญหา เป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาได้ที่คุณหมอบอกว่าโรคของคุณต้องกินยาไปทั้งชีวิตถึงจะหาย แต่พระเยซูเท่านั้นคือคำตอบของคุณค่ะ อธิษฐานเลย หายแน่นอน แค่เชื่อเท่านั้นค่ะ <laughs>